ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มากราบหลวงปู่เด้อ พระอริยะเจ้า อยู่อำเภอทุ่งฝน วัดสร้างนะครับ วัดสร้าง พ่อพี่น้อง ได้พาพระเดชพระคุณเพิ่นเข้ามาคารวะครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ โอ้ เป็นบุญเด้อพ่อพี่น้อง เป็นบุญ บุญแท้ๆ ครับพ่อพี่น้อง นี่คือสถานที่วัดป่าเพิ่นครับ เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศในสถานที่วัดหลวงปู่เพิ่นครับ วัดสร้างนะครับ วัดสร้างนะครับ อยู่อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรครับพ่อพี่น้อง ครับ นี่คือบรรยากาศ นี่คือสร้างเก่าครับ ในที่เพิ่นบอกว่าวัดสร้างนะครับ ครับ ที่ว่าวัดสร้างฮ้าง
สมัยพังคี พญาขอม
พังคีกระหอกดอนหมดดิ
เพิ่นจุดบั้งไฟแข่งกัน บ้านเดิม ของมันผาแดงอะ
วัด
ตายคาฮ้างกับของพังคี แต่ว่านี่จะเป็นของเสียงเหียนเสียงนั่นน่ะ
เออ
มาตกที่เป็นสร้างฮ้าง
ครับผม
ของเสียงเหียน
เด้อ
ตกลงมา เขาเลยตั้งชื่อว่าบ้านสร้างฮ้าง เออ เขาเลยมาตั้งวัด
ครับผม นี่แหละ
ภาษาไทยเขาเอิ้นบ่อล้าง
บ่อล้าง เออ บ่อล้าง
มันผุดขึ้นมาด้วยน้ำเนี่ยบั้งไฟใหญ่ส่ำใดเนี่ย
ครับผม
มันเป็นน้ำสร้างได้เหรอ
ครับ บนธรรมดาเด้นี่นะ บั้งไฟนี่ เออ บั้งไฟบ่น้อยเด้นี่ <laughs> สมัยตะกี้ ปาดโธ่ เออ วัดบ่อล้าง วัดสร้างฮ้าง เออ บั้งไฟตกลงมาตั้งแต่พุทธกาลผาแดงนางไอพุ้นล่ะติ ครับ ผาแดงนางไอ โอ้ เป็นประวัติศาสตร์ได้เนาะครับหลวงตา ประวัติศาสตร์ตั้งแต่พญาขอมแม่นบ่ วัดสร้างฮ้าง ผาแดงนางไอครับ อันนี้เป็น พ.ศ. เพิ่นสร้างบ่นี่ พ.ศ. เพิ่นสร้างบ่นี่
พ.ศ. สร้าง
นี่ เออ หก
เขาจะเอาสิริครอบเลย มันผุดขึ้นมาด้วยน้ำนี่ บ่ได้มืดจักเทื่อนี่
ครับ
ส่ำใดเนี่ยมันตกลงมาเนี่ย เอาไป
วัดสร้าง สร้างฮ้างเนาะ
มันวัดหยังบัดนี้ มันมาสร้าง
เออ ก็ชื่อวัด ก็ชื่อวัด วัดสร้าง วัดสร้าง บ่แม่นติ วัดสร้าง
สร้างฮ้าง
เออ วัดสร้างฮ้างอะ ชื่อเพิ่น แต่ว่าพุทธกาลเลยตัวนี้ โอ้ พ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ตกลงมา ครับ เป็นสร้างฮ้าง
เออ บั้งไฟผาแดงนางอายตกลงมากลายเป็นสร้างฮ้าง
ตกลงจะเป็นสร้างบั้งไฟ
เออ นี่คือสร้างเพิ่นนะครับเด้อ สร้างฮ้าง ครับ ตั้งแต่พญาขอมแม่นบ่ครับ
พญาขอมมันผาแดงนางไอ
เออ ตั้งแต่พญาขอมผาแดงนางไอ เออ เป็นประวัติศาสตร์เลยเนาะ
ประวัติศาสตร์เลยสมัยนี้
เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ ตั้งแต่สมัยพังคีกะฮอกดอนเนาะครับ ครับ วัดสร้างฮ้างเด้อพ่อพี่น้อง
โอ้ บุญบ่หลายบ่เห็นดอก
ครับผม
เกิดมาจนสิตายยังมาเห็นบ้านสร้างฮ้าง ยินแต่เจ้าเล่ากันอยู่
เออ
คนโบราณเล่ากันว่าบ้านสร้างฮ้าง
บ้านสร้างฮ้าง บ้านสร้างฮ้างนี่เลยติ
บ้านสร้างฮ้าง
ก็นี่แหละติ
บั้งไฟใหญ่ส่ำใดตกลงมาเป็นสร้าง
ครับ บั้งไฟบั้งบักใหญ่ตกลงมาจนเป็นสร้างนะครับเด้อพ่อพี่น้อง ด้วยวัดนี้ก็เป็นวัดป่าครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดเป็นประวัติศาสตร์ไว้นะครับพ่อพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ไว้เลยบาดนี้ โอ้ย คักๆ เตี้ย หลวงตามาจั่งค่อยได้รู้ประวัติแม่นบ่ครับ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเล่าว่าบ้านสร้างฮ้าง
ครับ
สมัยพังคีก็ฮอดดอนเขาสิเชียงเหียน
ครับผม
ของผาแดงของพังคีนั่นตายคาฮ้างหมด ของเชียงเหียนนี่นี่ที่มาตก
เออ บั้งไฟของเสียงเหียน
เชียงเหียน
เสียงเหียนนะติครับ
แม่น
บั้งไฟของเสียงเหียนครับ ผาแดง
ผาแดง นาง ตายคาฮ้างกับพังคี
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อครับ อันนี้เป็นเพิ่นเขียนไว้ นี่ก็คือเป็น พ.ศ. หรือวันที่ครับ วัดสร้างฮ้างครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลผาแดงนางไอครับ ผาแดงนางไอ บั้งไฟตกลงมาพญาขอมมาติ พญาขอม
ว่าใช่ไหม
ครับผม
เราหางมาว่าสมัยนั้นน่ะ
เออ ตั้งแต่
กินของก่อน
ผมก็ได้ยินประวัติอยู่ครับ ประวัติอยู่ว่าพังคีกลายเป็นกระฮอก เป็นเมืองแม่หม้ายพุ้นนี่ล่ะครับ
อยู่หั่น ดอนแม่หม้าย
ดอนแม่หม้าย ดอนแก้ว กุมภวาปีครับ
พันดอน
บ้านพันดอน ตาบั้งไฟตกลงมาพี้ อำเภอทุ่งฝนบ่ครับ
เป็นอำเภอใด
อำเภอทุ่งฝนนี่นี่
ทุ่งฝน
ครับ ทุ่งฝนเขตนี่ อำเภอทุ่งฝน
ไกลปานใดจากกุมภาวามา
ครับ
มันคือ
ป๊าดโธ่ มาตกไว้พี้
ตก จนเป็นน้ำสร้าง
จงเป็นน้ำสร้าง
นี่จักเม็ดนี่ เอาดูนี่
ป๊าดโธ่ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นประวัติศาสตร์เด้อพ่อพี่น้อง
3 เมตรพุ่นนี่นี่
ประวัติศาสตร์เลยพ่อพี่น้อง
3 เมตร
ครับ พ่อพี่น้อง งวดที่แล้วเนาะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็บ่ได้ย้ำนะครับ อาจารย์บ่ได้ย้ำ อาจารย์ก็ส่งไลน์กลุ่มไลน์หยังไปให้ญาติธรรมนะครับ อยู่นะครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ปล่อยไปในคลิป 78 ครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ปล่อยไป 78 ก็ถือว่าเข้าตรงๆ แต่ว่าอาจารย์บ่ได้เอามาย้ำพ่อพี่น้อง คันเอามาย้ำก็ถือว่าเฮาก็สิได้โชคดีครับพ่อพี่น้อง 178 780 ครับ คันตัดเล่นก็คงสิโชคดี แต่ว่าตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่อาจารย์ได้ส่งไป กะหวยอาจารย์กะเข้าอยู่ครับ เข้าอยู่นะครับ กะบ่รู้ว่ามีผู้โชคดีบ่เท่านั้นล่ะครับพ่อพี่น้องนะครับ เพราะอาจารย์ก็ได้ส่งไปอยู่เด้อพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้อง นี่แหละเด้อครับพ่อพี่น้อง ที่อาจารย์ก็ได้ส่งไปให้ บ่ว่าในไลน์กะไลน์กลุ่มนะครับ ก็ถือว่าอาจารย์สมหวังปลูกแปดศอกครับพ่อพี่น้อง ก็ได้ส่งไปให้พ่อพี่น้อง และก็ได้ออกคลิปไปให้ ก็ถือว่าเข้าตรงๆ นะพ่อพี่น้อง ก็คงสิมีคนโชคดีเนาะครับเนาะ นี่ก็อีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์ได้ส่งไปเด้อพ่อพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งก็เป็น 780 ครับพ่อพี่น้อง 780 นะครับ เอาพ่อพี่น้อง จังใดกะวันที่ 1 เมษาเฮากะเริ่มต้นกันใหม่เนาะครับเนาะ อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคน ก็ขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนนะครับพ่อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งเฟซของอาจารย์ก็คือคงสิโชคดีนะครับ ผู้ใดเบิ่งในไลน์ก็คงสิโชคดีครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ